มื้อนี้สิมาหมกไข่ปลาเด้อนี่ไข่ปลาเฮาก็ได้ไข่ปลาสดๆมาจากเขื่อน แล้วก็คั่วบักพริก คั่วบักพริกตำแจ่วนำเฮาสิได้จิ้มแจ่วมันนัวๆพร้อมเพราะว่าหมกปลาเฮาบ่ค่อยปรุงนัวเท่าใดเฮาสิอยากจิ้มแจ่วนำเฮาก็เลยตำแจ่วพร้อมตำแจ่วใส่บักนาวเด้อจ้าออกเปรี้ยวๆน้อยๆมากินข้าวกับหมกไข่ปลา บ่มีใบตอง ไว้เอาใส่อั่นซึ้งเลย หมกไข่ปลาใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมตำแจ่ว นึ่งกะหล่ำใส่พร้อมพี่น้องเอ้ย มามากินนำกันเด้อ ฮ้อนๆอยู่ หนึ่งฮ้อนๆฮ้อนๆ กินนำกันเด้อ รถก็จะมันหลายค่ะ อืม แซ่บมันไข่ปลา มาเด้อกับแซ่บเหมือนกันเด้อ ไข่ปลายังมันเลย นี่ละไข่ปลาล้วนๆ หมกเต็มถาดเลย พี่น้อง แซ่บเสียงมันดังในเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวอยู่ร้านบ่ได้ทันได้เมียบ้านเลย อ่ะฉีกไปแดกกัน คุณน่ะ อืม แซ่บนัวแท้เนาะ <laughs> ยังแซ่บเลยปลาร้า เสียงดังเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ร้าน ฉีกปลาแดกคือแซ่บแท้เนาะ ฉีกกันนะฉีกปลาแดก อืม ล่ะ อืม แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ฉีกฮอดปลาแดกตำแจ่ว ไข่ปลา ล้วนๆ แซ่บเลย แล้วมื้อหน้าสิมานั่งกินข้าวใหม่เด้อมื้อนี้มันเสียงดังโพด จักเขามาเฮ็ดหยังเอาโลดในตึกก็ได้ เสียงดังจวดจวดจวดอยู่ อืม อืม